เราจะซัดท้องเลยนะฮะ สามสองหนึ่ง กลับแล้ว biker ลำบากเงี้ยนะ biker นี่ก็คือกุฏิของ หลวงปู่เกษมนะฮะของแท้เลยนะฮะ องค์องค์จริงท่านก็นอนอยู่นะครับ เพื่อนๆทำไมหลวงพ่อให้กราบครั้งเดียว และไม่ถึงพื้น สวัสดีครับพบกับอาต๋องยุแยงนะฮะตอนนี้อาต๋องยุแยงอยู่ที่จังหวัดลำปางนะฮะ อาต๋องยุแยงอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเกษมนะครับ เขมโกนะฮะ จังหวัดลำปางเดี๋ยวอาต๋องยุแยงจะพาเพื่อนๆนะครับมาไหว้หลวงพ่อเกษมนะครับไปไปลมไปรับชมภาพสวยๆครับ ตามมาครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศภายข้างหน้านะครับสถานปฏิบัติธรรมนะครับของของหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่นะฮะหลวงพ่อองค์ใหญ่เลยฮะ มาครับเอาไหว้ท่านกัน องค์ท่านใหญ่มากนะครับ มาไหว้กันดีกว่า ไปเราไปดูข้างในกันดีกว่าเพื่อนมีข้างในอีกนะครับ มาตามมา องค์ท่านใหญ่มากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบโมงนะครับเพื่อนๆ นี่ เข้าไปกราบพระประธานข้างในกันครับ เอาถูกก่อนนะครับเอาไปแล้ว เรามากราบเรามากราบพระประธานก่อนนะครับ แล้วค่อยไปไหว้หลวงพ่อเกษมนะ องค์หลวงพ่อเกษมนะครับที่ว่า สร้างแบบเหมือนจริงเลยนะครับ มีคำเยี่ยมศพด้วยนะครับ องค์องค์จริงท่านก็นอนอยู่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตอกไม่ซูมให้นะฮะ ข้างในติดแอร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับนี่ก็คือกุฏิของหลวงปู่เกษมนะฮะ ของแท้เลยนะฮะ ที่ท่านมาจำวัดนะ เก็บวิวครับ ถอดอีกแล้ว
ถอดรองเท้าอีกแล้ว
biker ก็ลำบากเงี้ยนะ biker
นี่นะครับ ลำบากมาก แต่ <coughs> จะพาคุณผู้ชมท่านผู้ชมทั้งหลายมาดู
ก็ต้องลงทุนหน่อยนะฮะ นี่นะฮะกุฏิของท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ล็อกอยู่นะฮะไม่สามารถเข้าได้
ไปเล่นตลกซะแล้ว
<laughs> มีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ยเปิดผ้าม่านเพื่อนๆซูมไม่ใกล้ครับ เปิดผ้าม่านเพื่อชมและกราบรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งผ้าม่านนี่เหรอครับ สามสองหนึ่ง เออนั่นไงเพื่อนๆเห็นไหมครับ ท่านนั่งอยู่ข้างในเห็นไหมครับหุ่นหุ่นจำลองครับ หุ่นขี้ผึ้งครับ อืม ไหว้ก่อนนะฮะ ชีวะชีวิตประวัติของท่านนะฮะชีวประวัติ รับชมได้ที่ ข้างๆกุฏิของท่านนะฮะ ฉายภาพวนยี่สิบนาทีแล้วก็ฉายซ้ำอีกนะฮะเพื่อนๆ ใครอยากมาก็เชิญมาเลยนะครับ ประวัติหลวงพ่อเกษมนะครับท่านเกิดวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ตำบลเวียงเหนือ หลวงพ่อเกษม เขมโกเป็นพระเถระและพระเกจิอาจารย์ผู้เคร่งครัดในธุดงควัตรชอบปลีกวิเวกพุทธศาสนิกชนในจังหวัดลำปางและชาวไทยเคารพนับถือยิ่งนักว่าท่านเป็นพระมหาเถราจารย์ปูชนียบุคคลรูปหนึ่งของประเทศไทยและมีผู้ให้ความเคารพศรัทธาเป็นจำนวนมากในปัจจุบันอีกทั้งท่านยังเป็นเจ้านายในราชวงศ์ทิพจักรที่ออกผนวดอีกด้วย การศึกษาของท่านโรงเรียนเทศบาลสามบุญทวงศ์อนุกุลท่านมรณภาพวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โรงพยาบาลลำปาง อืมอันนี้น่าน่าสนใจนะฮะ ทำไมหลวงพ่อให้กราบครั้งเดียว และไม่ถึงพื้นอันนี้นะครับน่าน่าสนใจนะฮะ ทำไมหลวงพ่อให้กราบครั้งเดียวและไม่ถึงพื้น ท่านเขียนไว้ว่าท่านให้เหตุผลสองข้อคือ ท่านเป็นพระสงฆ์จะเอาเปรียบเสมือนพระพุทธพระพุทธไม่ได้ สองพื้นไม่สะอาดกราบลงกับพื้นทำให้มือเปื้อนฝุ่นละอองแม่แนวคิดท่านก็แบบออกแนววิทยาศาสตร์นะฮะ การละก้มลงไปกราบพื้นที่อาจจะมีฝุ่นมีอะไรอย่างนี้นะฮะมือทำให้มือเราสกปรกนะฮะ นี่ฮะ รายการ อายุชัยอายุไข โอ้ หน้ามาเพื่อนๆหน้ามาน่าอ่านทั้งนั้นเลยครับถ้าให้อ่านให้ฟังนี่เยอะมากคงจะเป็นชั่วโมงแล้วฮะถ้าหากว่าให้อาต๋องอ่านนะฮะ ดูนี่ฮะ ภาพท่าน นี่นะฮะ อันนี้โยม โยมแม่ของหลวงพ่อนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นภาพจริงๆเลยนะครับ เจ้าแม่ บัวจ้อนมณีอรุณณลำปางนะครับ โยมแม่ของหลวงพ่อเกษมนะฮะ หน้ามาครับ บรรยากาศดีนะครับ หลวงพ่อนั่งอยู่นะฮะ หลวงพ่อนั่งอยู่ข้างในในกุฏินะครับเป็นหุ่นเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ ปิดม่านก่อนนะครับ เขามีประกาศ ประกาศที่นี่ไม่มีเลขแปด <laughs> อ๋อที่นี่ไม่มีเลขอยากได้เลขไปเอาที่วัดเกาะ อยากได้ปัญหาเหมาะๆไปเอาที่บ้าน ทิศนก อ่านตรงนี้แล้วให้ไปให้ไปรับของแล้วกลับได้ มาไหว้ทำไมไม่แปลกอะไรพระไทยเหมือนกันไม่ใช่ฝรั่งเยอรมัน Make in Thailand อยากเห็นก็ไม่ได้เห็นอยากหันก็ไม่ได้หันอยากเห็นก็ไม่ได้หัน พระไทยเหมือนกันไม่ต้องหันเห็นสวัสดี อะไรวะ <laughs> เราจะทำการตีฆ้องนะฮะ งงเฮ้ย
ดังจังอะ
ฮะดังไหมไม่ใช่ตีผิด
ดังจังอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณตีเป็นดนตรีเลย <coughs> ดราม่าอีกคอยดู
โทษนะครับ มา
บาปแล้วคุณทำบาปไปแล้วคุณไม่ต้องขอโทษเขาหรอก
<laughs> ไม่ เราหยอกหยอก
บาป ขอให้เป็นดราม่านะครับผมไม่แต่ผมไม่เกี่ยวนะ
<laughs> คล้องดีกว่าคล้องคล้องเราจะซัดคล้องเลยนะฮะ
ผมไม่เกี่ยว
สามสองหนึ่ง ปัง
ผมกลับละ
ไม่ใช่ ฟังพี่ นะฮะ ต้องสามครั้งนะฮะ ดังไกลทั่วราชยอดเลยครับ
ร้อนไหมครับอาต๋องอาต๋องยุแยง
วิถี biker ฮะ
<laughs> ลำบากงี้ใส่รองเท้าแตะมานะครับ
ใส่ยากถอดยาก ฮะกินกาแฟดีกว่า
เห็นไหมเนี่ย วิถี YouTube เบอร์วิถี biker จะต้องขับกลับอีกแล้วนี่
กาแฟที่วัดก็มีขายนะฮะที่สำนักสงฆ์นะฮะ
เขาเรียกสำนักปฏิบัติธรรม
สำนักปฏิบัติธรรมนะฮะ
คุณมาวัดคุณไม่เตรียมความรู้มาเลยเหรอ อ่าที่ใจ
เอาล่ะเพื่อนๆ อาต๋องนะฮะแนะนำเลยให้มาไหว้ท่านนะฮะบรรยากาศดีมาก อี พี หน้าอาต๋องยุแยงไปที่ไหนครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe ด้วยกดแชร์ด้วยมาคอมเมนต์ด้วยครับ บางทีข้อมูลที่ต๋องพูดไปถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขอขอขมานะฮะแต่ที่อาต๋องยุแยงมาถ่ายนี่เพราะว่าด้วยศรัทธาจริงครับผม เอาละครับ อี พี หน้าจะไปที่ไหนอย่าลืมกดติดตามนะครับทุกท่านโชคดีมีตังค์ครับไม่เจ็บไม่จนจากอาต๋องยุแยงนะครับบ๊ายบายครับเจอกัน อี พี หน้าครับ